สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงเวลาพิเศษสำหรับโชว์รูม เมเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ มอลล์ พิษณุโลกค่ะ ซึ่งก็พบกับน้องเต้าเช่นเคยค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษที่จะมาบอกท่านผู้ชมทุกท่านได้ช็อปกันแบบสุดคุ้มค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์สไตล์ของ Garden Zone มาฝากกันด้วย ซึ่งอีกสักครู่นะคะจะได้พบกับท่านผู้จัดการคนเก่งประจำโชว์รูมค่ะ ค่ะ และตอนนี้เต้าก็อยู่กับท่านผู้จัดการคนเก่งของโชว์รูม เมเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ มอลล์ พิษณุโลกแล้วนะคะ คุณพงษ์พัฒน์พิมพการค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีผู้จัดการค่ะ เจอกันอีกแล้วสำหรับเทปนี้ก็ที่สำคัญเห็นบอกว่าตอนนี้เราเปิดสวนต้อนรับแบบรูปแบบสวนมากนั่งชิลมากเลยค่ะตอนนี้
เจอกันอีกแล้วครับ ใช่ครับ เพราะตรงนี้เราได้จัดเป็นโซน
นี่นะคะ
outdoor
ค่ะ
นะครับ หมายถึงว่าโซนสวนสวยหน้าบ้านนะครับ
อ๋อ
อืมไว้สำหรับพักผ่อน
คือจุดประสงค์คือจะให้คุณลูกค้ามองภาพ
มองภาพรวมว่าเอ่อนี่ก็เป็นโซนสำหรับพักผ่อนนะอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อ ค่ะ ก็คือตอบโจทย์ว่า เมเจอร์ เฟอร์นิเจอร์ มอลล์ พิษณุโลกเนี่ยไม่ใช่มีแค่เฟอร์นิเจอร์ที่ indoor เท่านั้น
ถูกต้องครับ
โต๊ะไม้ที่เรานั่งอยู่ คือก็จะเป็นรูปแบบของการอยู่ outdoor ได้เลย
ถูกต้องครับ
คือพูดง่ายว่าทนทาน
ใช่ใช่ก็ทนฮะ ทนแดดทนฝนนะครับ สินค้าที่เป็น outdoor นะครับ
ค่ะ
ทำจากไม้จริง
จริงๆแล้วโซนของ outdoor จริงๆแล้วเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะเฟอร์นิเจอร์
อย่างชิงช้าประเภทหนึ่งนะครับ
ค่ะ ประเภทหนึ่ง
นะฮะ แล้วก็ชุดสองที่นั่ง
อ๋อจะมีชุดโต๊ะสองที่นั่ง
นะครับอ่าสองที่นั่งเอาไว้นั่งสองคนจิบกาแฟเบาๆเช้าๆ
อ๋อ
หรือที่ก็บอกว่าเออวันนี้ไปกินข้าวนอกบ้านกันนะ
<chuckles>
นะครับ อ่ะชุดนี้เลย
วันนี้ไปกินข้าวนอกบ้าน
ถูกต้องครับ
ก็คือยกจากห้องครัวออกมานอกบ้าน
ยกจากห้องครัวมาไว้หน้าบ้านเนี่ยโซน outdoor นะครับ ที่เราจัดให้
อ๋อ ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของวัสดุนอกจากงานไม้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย
ใช่ครับ
เฟอร์นิเจอร์ outdoor นี่ยังมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีเป็นกระจกก็มีนะครับโปรเจกต์ outdoor เป็นกระจกนะครับเป็น
กระจก อ๋อ ยังไงคะกระจกคือเป็นเป็น
เป็น เป็นลักษณะกลมๆนะครับมีขาด้วยสแตนเลสสองที่นั่งครับผม
อ๋อสองที่นั่ง อ๋อค่ะ
มีสองที่นั่งสี่ที่นั่งนะครับ
อ๋อค่ะหรือว่าจะเป็นแบบอย่างงี้อย่างงี้เขาเรียกเป็นเป็นรูปแบบไหนคะ
อันนี้เป็นรูป
เป็น
Garden Chair
ค่ะนอกจากเป็นรูปแบบของเก้าอี้ไม้โยกแล้วนะคะก็มีอีกมากมายหลากหลายประเภทด้วยที่
ครับ น่าที่มีโชว์ไว้ในโชว์รูมด้านในนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาจัดตรงนี้ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับ
อ๋อๆ คือเหมือนหยิบมาให้มองภาพรวมให้เห็นชัดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมา
คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณลูกค้าจอดรถปุ๊บ
ครับ
มองเห็นเลย
มองเห็นเลยนะครับ หรือ ลูกคุณลูกค้าขับรถผ่านอ่าช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ
ค่ะ <chuckles> เห็นเลย
มองมามองเห็นครับมาชม
มาชม
แล้วกลับไปวางแผนนะฮะว่า
ใช่ นะคะ
สินค้าตัวนี้เราจะวางโซนไหนของบ้าน
อืม
นะครับวางจุดไหนของบ้านแล้วกลับมารับ
ค่ะ ผู้จัดการคะ ถ้าเกิดสนใจแล้วเนี่ย โชว์รูมเปิดทุกวันไหมคะ?
เปิดทุกวันครับเวลาสองโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มตรง
ถึงหนึ่งทุ่มตรง
นะครับ ฮะยินดีต้อนรับครับครับ
รวมไปถึงช่วงนี้เห็นว่ามีแคมเปญ
แจกรถ Toyota New Vios
เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย
หนึ่งจุดห้าล่าสุดครับผม
แล้วที่สำคัญสีสวยมากค่ะคุณลูกค้านะคะ
จอดให้ดูอยู่ ครับ
เป็นสี
ครับ
Champagne Gold
ครับ
แล้วก็เป็นสีแบบสไตล์หรูหรา แล้วก็โทนสปอร์ต
ครับรอจอดรอมอบให้ลูกค้าฮะ
จอดรอมอบให้ลูกค้า
<laughs> จอดรอมอบให้ลูกค้า
กติกาเป็นยังไงคะ?
อืมซื้อสินค้าในร้านครบ หนึ่งพัน บาทรับคูปองหนึ่งใบ
เป็นสิทธิบวกเพิ่มขึ้นมา
ครับผมครับผมหยอดกล่องรอจะรอชิงโชคครับ
ผู้จัดการคะ แล้วนอกจากรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่งเป็นรถยนต์แล้วเนี่ย
ยังมีมอเตอร์ไซค์นะครับ
เราไปด้วย
ทีวีตู้เย็น
โอ้โฮ
ที่นอนสปริงอย่างดีนะครับแล้วก็
โอ้โฮ
gift voucher นะเป็นปีที่เจ็ดที่เราเราทำเรามอบ
โอ้โฮ
สมนาคุณให้ลูกค้า
เดี๋ยว พอเป็นปีที่
นะครับ
เจ็ด แบบนี้ ปีที่แล้วแจกรถยนต์หรือเปล่าคะ?
ที่แรกรถยนต์ครับครับ
แล้วเราจะปิดกล่องในช่วงของเดือนตุลาคม
ปีนี้ฮะ
ประมาณปี ปีนี้นะเพราะจริงๆแล้วช็อปกันข้ามปีที่สำคัญเลยค่ะ
ปีนี้ครับ ผม
เมื่อเดินทางเข้ามาแล้วเนี่ย เห็นบัตรสวยๆ ที่มีตัว เอ็ม อยู่บนบัตรด้วย
เป็น member card
เป็นบัตร Member
ครับผม
ตรงนี้ค่ะ
ช็อปครบ หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
รับไปเลยหนึ่งใบ
ส่วนลดตรงนี้ที่ถือบัตร คุณลูกค้าถือบัตรเนี่ยเท่าไหร่เหรอคะ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์คือลด
ครับผม
ลดจากราคาพิเศษแล้ว
ลดจากราคาราคาพิเศษแล้ว ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ลดเพิ่มอีก
แต่ขอสงวนสิทธิ์สินค้าที่เป็นรายการโปรโมชั่นพิเศษอยู่
นี่นะคะแล้วก็
นะครับนะฮะสงวนสิทธิ์ตรงนั้นไว้นิดนึง
บัตรใบนี้หมดอายุไหมคะ
ไม่หมดอายุครับ
ช่วงนี้ก็หมดเวลาของในช่วงของโชว์รูมเมเจอร์เฟอร์นิเจอร์มอลล์พิษณุโลกแล้ว ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้จัดการคนเก่งมากๆนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาแนะนำ
สวัสดีครับ
กับสวนสวยๆนะคะ พร้อมกับบอกโปรโมชั่นดีๆสำหรับช่วงนี้ส่งต่อให้กับพี่นาง